เฮ้ย ugly แท้ฮานาโกะฝนตก I'm going out. I go walk. I go stream. Ah. Be right back. เฮ้ยหอมดอกไม้ ทุกคนฝนตก ชุ่มฉ่ำช้ำหมดเลยอะ่ะ ไม่มีคนหรอกแต่เราก็ ไปงั้นแหละ เราจะไปเช็คดู ไม่มี ไม่มีคนเลย ฟิลเตอร์สิ เอ้ย พ็อปก็ไม่ได้